นี่คือบ้านของผม และนี่คือแม่ของผม เราสองคนชอบที่จะชวนกันสรรหาของดีๆ ในบ้านฉัน นี่คือปลาที่สดจากท้องทะเลบ้านฉัน และนี่ก็คือมะพร้าวที่สดจากต้น ผักสดหลังบ้านฉัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือ บูดู คัดสรรจากแหล่งผลิตที่ดีที่สุด จนกลายมาเป็นอาหารจานโปรดของผม คือข้าวยำที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ทุกขั้นตอน นี่แหละคือเรื่องราวดีๆ ที่บ้านของผม การได้ช่วยกันทำงานและใส่ใจซึ่งกันและกัน ส่งความสุขผ่านข้าวยำที่ใส่ใจทุกกระบวนการผลิตให้กับผู้บริโภค ผมหวังว่าข้าวยำจะเป็นอาหารจานโปรดของทุกคนนะครับ